ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เออพี่น้องเบิ่งนี่เด้อ <laughs> โอ้ยังหลายเลยนะครับผม เอาไปซุปเนาะพี่น้องเนาะ อืมเดี๋ยวบ่มีผู้ใดกินนะพี่น้องนี่ คันยามมีก็บ่อยาก บักหลายเลยพี่น้องครับ นะครับผมยามมีก็บ่อยาก นะครับ เต็มเลย นะครับผม พริกหนุ่มบิมก็เก็บไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับผม ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวก็กำลังเริ่มเหี่ยว <laughs> ใบร่นหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้อันนี้ยังรอดตัวนี้พี่น้อง ยังรอดอยู่ดีนะครับผม ครับพี่น้องครับมา วันนี้พามาเบิ่งหอยเด้อพี่น้องเด้ออัปเดตหอยก่อน นะครับผม จากคลิปที่แล้วที่บอกไว้ว่าจะพามาเบิ่งหอยนะครับ มันเป็นจั่งใดอยู่รอดดีบ่หอยนะฮึ โอ้บ่ได้เปิดน้ำเลยพี่น้องเด้อ นะครับผม หอยอยู่รอดดีบ่ นะครับผม บ่อนี้มีแต่ลูกน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีแต่ลูกน้อย นะครับผม ใบหมอนเบิดแล้วพี่น้องครับ <laughs> ใบหม่อนเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับยังแต่ใบไอ้ บักฮุ่งนี่แหละเอามาให้กินนะพี่น้องครับกินดีดีนะครับผมกินดีคือกัน นะครับมีแต่ลูกน้อย อ้อตัวนี้ อันตัวนี้ซ้ำนี่นุ่มบิ่มจะจับแยกเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ ถ้าตัวนี้ซ้ำนี่นุ่มบิ่มจับแยก นะครับผม จะจับแยกไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ไอ้เขาตัวนี้แล้วนะครับผมแล้วอ่างมันน้อยนะครับผมบ่อมันน้อย จะจับแยกไว้อีกบ่อต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ นะครับว่างๆจะมาจับแยกดอก นะครับ เบิ่ง ที่ท้ายจังไดเห็นเนาะน้ำคือขุ่นคือเน่าแท้ นะครับผมก็ยังหลายอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้น้ำมัน น้ำมันไอ้บ่ใสนะครับผมบ่ได้เปิดน้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ หลายคือเก่าอยู่ นะครับผมแต่ว่าบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถึงใบสน ใบสนก็หล่นใส่เด้อพี่น้องเด้อมัน น้ำสิเน่าญ้อนใบสนบ่พี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ หลายอยู่นะครับผมแต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นเนาะนะครับบ่มันอ่างบ่ใหญ่เลยพี่น้องเด้ออ่างมันส่ำนี้เองนะครับอ่างส่ำนี้เองนะครับผม ดีอยู่ที่มันไข่มันยังแตกอยู่นะครับพี่น้องครับก็บ่รู้ว่าจักเดือนเด้อพี่น้องสิได้กินคันโตประมาณนี้แล้วนะครับผมเอามาอัปเดตบ่อหอยให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหนุ่มบิมสิลองสาวให้เบิ่งอืมนะครับผมลูกน้อยๆประมาณนี้ครับผมลูกเล็กลูกน้อยอ้าวบ่โฟกัสละกล้องนะครับผมหอยเด้อพี่น้องประมาณนี้แหละนะครับผมหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อโอ้พี่อยู่ข้างใต้ใบพี่น้องครับพี่โอ้แม่นอยู่อะพี่น้องอยู่ใต้ใบเด้อลองเอาขึ้นเบิ่งเด้อบาด <laughs> เอาเดี๋ยวหนุ่มบิมเอาขึ้นเบิ่งให้โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องครับพูนพี่น้องครับโอ้อยู่ใต้ใบมันพี่บ่ได้พี่นะครับผมว่าไปไสนะครับคือบ่เห็นนะครับพี่โอ้พี่น้องครับหลายอยู่นะครับเดี๋ยวหลายอยู่มาเบิ่งใบนี้ดูโอ้หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อพูนนะครับผมว่าอยู่มันไปใส่เบิดว่ะ <laughs> อยู่ใต้ใบเด้อพี่น้องพี่โอ้หลายอยู่หลายอยู่นะครับผมเบิ่งเด้อพี่น้องอย่างคันลูกตัวประมาณนี้ว่าจะจับออกไปแยกไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนแรกว่ามันบ่มีไปไสเบิ่งเด้อพี่น้องพี่เต็มอยู่พี่ครับผมโอ้ตัวนี้ก็หลายแล้วนะครับเอาปล่อยเขาไว้นะครับผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมว่าเป็นจังใดเด้อพี่น้องหอยบ่ได้ลงหลายน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับสำหรับหอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับครับผมมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เก่านะครับผมครับสวัสดีครับ